เจ้าพี่นะเจ้าพี่ ไหนบอกว่ารักเราคนเดียวไง เป็นง่อยที่ยังไม่เจียมอีกดูสิ
เป็นไงหนุน แต่งงานสามคนเลย เดี๋ยวคอยดูนะถ้าเดินเข้าไปนะโหมันลุมมาแย่งกันใหญ่เลย ช่วยห้ามเลยนะเหนื่อย นะ
เดินดีๆนะพระเจ้าค่ะ
เบาๆไมค์หน่อยดังมากเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
แต่คอยดูเข้าไปนะมันลุมมันใหญ่
Take one two take one two
ถนน
take one two
หมุนเป็นลูกข่างแล้ว
ไม่ไป ติดอีกแล้ว
โอ้ย
Take one
มา
อะไรเนี่ย
ก้าวเร็วเลย ไปเร็วๆดีกว่า
เฮ้ย
ได้แล้ว โอ้ แม่คุณแตกหึ่มเลยเนาะ
เจ้าเล่ห์นะ
สามัคคีกันมากเลย ว่าไงแม่หมอ
แม่หมออะไร
โดนมนไง
นี่ไม่ต้องมาปากดีนะเจ้าพี่ ไหนบอกว่ารักผมฉันแค่คนเดียวไง แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร ผมฉันถามว่าเป็นใคร
นั่นไงคุยกันหรือยังล่ะ
ผมฉันถามจริงๆเถอะ
เกม
สามคนเนี่ยไหวไหม ถ้าไม่ไหว ก็ไปไกลๆของฉันเลย
อย่าเดินล้ม
ลีลาเยอะจริงๆ
อะไรเป็นอะไรอีกเล่าราณีฮะ ยังได้กันดีๆอยู่เลยเดี๋ยวบอกว่าจะแต่งงานกันไง
ไปไกลๆเลย เจ้าเล่ห์นะ
ไม่ติดก็ได้ ลงขึ้นลงลงน้ำขึ้นน้ำลง
พี่บุญนำ
เอาแน่นอนไม่ได้
ไปไหนเนี่ย
นี่ มายืนหน้าบูดหน้าเบี้ยวได้ไงเล่าเข้ามาอยู่ในเมืองจะได้แต่งงานกับเจ้านะไม่ดีใจได้ไง
ไม่อยากแต่งงานนี่แล้วจับขึ้นมาทำไมล่ะเนี่ย
อ้าวก็จับมาแต่งงานไง แต่งงานไป
ไม่
เอ้าไม่แต่งกับอาชนัยจะแต่งกับใคร
ฉันมีแฟนแล้วแฟนฉันอะพี่บุญนำเด็กวัด ยังไงก็ไม่แต่งรักเดียวใจเดียว
นี่จะแต่งกับเด็กวัด นี่เป็นเจ้าเลยนะ เป็นเจ้าเลยนะเนี่ยให้คิดใหม่
ก็ไม่แต่งไง
ตามใจแล้วนะ เจ้าไม่แต่งแต่งกับเด็กวัด ชอบกินข้าวบูดก้นบาตรด้วย
โอ้ปาก อุ้ย
บอกว่าไม่แต่งไม่แต่งเนี่ยเราจะจับมันทำไมเนี่ย
ตอนไม่มีลูกทำอย่างเงี้ยน่ารักนะ พอมีลูกทำอย่างเงี้ยแล้วมัน
อะไรไม่ต้องมาพูดเล่นเลย
น่ามันเขี้ยว
ไม่แต่งยังไงก็ไม่แต่งทั้งนั้นแหละจะแต่งกับพี่กฤษณะ
อะไรจะแต่งกับกฤษณะ
ใช่
ลูกก็ต้องจะแต่งกับเด็กวัด นี่โอ้โหไปกันใหญ่เลยจะแต่งกับโจรเหรอ
ไม่ใช่เลยสิ
นี่เป็นเจ้าเลยนะ
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่แต่งกันในหรือไงนู่นมีหนา หนามในเนี่ย
ไม่ก็ไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่ง
ได้ไม่แต่งก็ไม่แต่ง
ไม่แต่ง
แต่เตือนหน่อย
ทำไม อะไร
เวลานอนอ่ะ
ทำไม
ระวังฉี่รถในรถเบนซ์มันนะ ระวังด้วย
ไม่ต้องกลัวใส่แพมเพิร์สด้วย
ใส่เป็นเพื่อนรถเบนซ์
เออ ไปเลยไม่ใช่เพื่อนเล่นนะมาพูดเล่นอะไรเนี่ย
นึกว่าใส่เอง
จับมาทำไมเนี่ยตั้ง3 คนเลย
นี่พวกเธอเนี่ยนะคุยยากซะจริงๆแล้วจะบอกให้รู้เลยอยากจะรู้จังถ้าบุญนำที่คุณโจรกฤษณะตายขึ้นมา ดูซิว่าพวกเธอน่ะจะไปรักใคร
ไปเลย
ไปนะ
อุ้ย
มานะโอ้โห โอ้โห สวยเลย เอ๊ะโนเกียเลยนะ ไปเลย นี่พระเอกหรือตลกเลยฮะ พวกพี่นะเจ้าพี่
เจอกันนะแม
ไม่น่าหลวมตั่วเลย
ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าจนลืมบ้านเรา เจ้าอย่าไปพลาดอย่าไปนานตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสา ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ โอกาสหน้าพี่จะมา ใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไลสาวผักไห่อยุธยา แม่คุณคนสวยที่จะมาช่วยทำนา จนถึงเวลาอยากมีพ่อมาทำนาปี ที่หนุ่มเมืองกรุง มาลองโอ้โหกำลังจะทนท่อนฮุกเลยเนี่ย แต่สุดท้ายอยากจะไปเข้าพรรษาที่ตะการ เอา
พี่บุญน้ำหายไปไหนมาเนี่ย
หายอยู่หลังลง
ก็รู้แล้ว
เฮ้ยไปไหนมาเนี่ยดูมองไม่เห็นเลย
มาก็ดีแล้วช่วยฉันด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยตัวเองก่อน ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับ เราไปไหนมา เฉียด
ฉันถูกจับตัวมาไอ้ลักษณะมันจับตัวฉันมา
ไอ้อัศนัยจับตัวต้องมาเหรอ
ใช่ไอ้คนที่มันเป็นไม้อ่ะ
คนโอ้ไม่ได้แล้ว นี่ทำให้พี่เจ็บมากเลยเนี่ย
ฉันไม่รู้สิมันจับมากองวะเนี่ย3
โมโหมากเลย
คนเลย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เธออยู่นี่ เธออยู่นี่แล้วกันผมความแค้นเต้นมากเต้นตุ๊บตุ๊บ
อะไรอ่ะ
ใจพี่มันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บมากเลยเนี่ย มันเต้นมันตุ๊บ ตุ๊บ ตัวพี่ตกหินตกขวานตกตัวน้องนั้นคบปานทำไทยตกพวกตกพวกตกแดงนักโมออกแรงนักลำทำไมตับปลานักลงได้ไหมตับปลานักลงได้ไหมตับหมูตับไก่ใจน้องกินตับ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  ตับตับ แม่มาอยากรู้ โอ้โห เฮ้ยพอแล้ว โอ้โหพอแล้ว แม่งมาเยอะกว่ากูอีก เรียบร้อยมาตั้งแต่ฉากแรกเนาะ ไปเลยพี่มา
ไปกันรีบมานะพี่บุญ
รออยู่งี้
เหมาะกันดีเนาะ ดีใจด้วยนะ
มา
ลมพัดตึ้ง จากภูกระดึงสู่เมืองเฮ้เฮ้ยังจำคำที่ไทยเอ่ย ว่าก็เคยบอกคิดลืมกัน ลมพัดตึ้ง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 เฮ้ยปึ้ง เอ้ยปึ้ง เฮ้ยปึ้ง เรียบร้อยเฮ้ย โอ้มึงใส่กูทำไมอ่ะ
เอา ไม่รักของ
กูโยนให้กูโยนให้ไง
แล้วแต่
เออไอ้ยา แบนจัดเลย อย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เบะไม่เบะเบะเดี๋ยวมันปุ๊บเข้าไปข้างใน ไอ้ยาสิแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห อาเฮียสั่งพอ ไม่ต้องลักยาว อาเฮียว่าไงว่าไง
ไม่ยอมนะมีคนบังคับจะให้แต่งงานนะ เนี่ยมาจับตัวหนังมานะแล้วมัน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ยอมมาหนังไม่ยอม
มันเป็นใครอ่ะมันเป็นใคร
มันชื่อไอ้ไหนไอ้ไหน
โอ้ อยู่นี่ก่อน
ไปฆ่ามันเลย
ก็ต้องฆ่าอยู่แล้ว ลือรอว่าอยู่นี่เดี๋ยวอ้วมา
ไร
ไอ้ในกับไอ้นะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ต้องแยกกันอยู่ มันต้องแยกกันไป เดี๋ยวลือกับว่าต้องแยกกันก่อน เพราะว่าต้องไปฆ่าไอ้นายก่อนไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกัน ลง ปัน ลงเหลา ลงลอยถอยถอยถอยมีสี่ปันเงา
ภาษาอะไรของมึง
ลิงชิงหวี ชิงชิงเฮา
ลิงบ้านคุณเห่าด้วยเหรอ
เฮาเฮาเฮา เฮาเฮา เนี่ยว่าแต่ลิงมึงยังเห่าได้เลย
สงสารลูกเนาะ
ไงวะ
แต่ละคนแต่ละคน มาแบบไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย
ไม่ธรรมดาหรือไม่เต็มกันเนี่ย
ไหนไปชักอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทั้งมีแต่ที่ไง แล้วจังใดคือว่าเป็นลายตา
อะไร
สิสิห่างหรือสันสิห่างที่จับมือกันยากก็สั้นว่า หัวใจสวยน้องบอกว่า ว่าสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา
ใส่ว่าที่เลิกเลิกเสีย
พังมาก
อะไรของเจ้าพี่เนี่ยฮะ
ใส่ว่าสีบ่ทิ้งกันแต่ไม่ได้
พิมพ์กันอะไรเล่า
ไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไงไม่เคยฟังเหรอดูแล้วไม่มีใครเคยฟังเลยเนาะ
ผม นี่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Love Say Hey
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
นี่ เจ้าพี่
นี่
อะไร
จะบอกจะถามว่างงหรือเปล่า
งงสิไหมคะ
งงมากงงกับดนตรีเนี่ย
ทั้งคู่นั่นแหละ
ไหนอะไปจังไหนอะงงไปไหนนะ
งงใช่ไหม
ไม่หูเรื่องนะ
อะไรจะบอกให้รู้เรื่องนะ พระบุญนำพระคุณกฤษณะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
เป็นคนคนเดียวกัน
ใช่เป็นคนเดียวกัน
จะเป็นไม่ได้เลยไหมคะไม่เชื่อหรอก
อ้าว นี่ที่เป็นได้ทั้งสามร่างเลยนะเพราะว่ามีแหวนอยู่วงหนึ่งได้มาจากพระอาจารย์
ไม่เชื่อ
จริงเหรอพี่คะ
ใช่
เป็นไปได้ไงเนี่ย
พระอาจารย์บอกไว้ว่าถ้าจะเป็นเจ้าเนี่ยแต่ว่าต้องอยู่ในร่างง่อยให้สวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนกองกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
หม่อมฉันไม่เชื่อเลยไหมคะเป็นไปไม่ได้
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวจะทำให้ดูปรบมือ3 ครั้งนะพระบุญนำคุณกองกฤษณะออกมาหมดเลย
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อเลยไหมคะไปหลอกเด็กเถอะ
คอยดูนะคอยดูคอยดูเดี๋ยวทำให้ดู
โม้เลยเนี่ย ไม่จริงอ่ะ
ไหนลองสิ
พูดไปไหนก็เจอ
โอ้โหติด
ครบแล้ว3 ครั้ง
โกหกหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกมันมีสามร่างหรือไง
ไม่ทำเมียเลยเจ้าพี่ มันรอดจริงๆนะ
โกหกอ่ะ ไม่เชื่อหรอก
ไอ้ จริงๆด้วย
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่ามาจริงๆออกมาหมดเลย3
ครบคู่เลยอ่ะ
คน
โอ้ ดูแต่ละคู่แต่ละคู่สิเนี่ย
ทำไม
ไม่ดูคู่เราสิเนี่ย
ก็ปกติดี
ปกติตรงไหนเลยไหมคะของฉันอายเขาแย่เลย
ไหนอายเขา ไม่อยากให้เป็นห้อยใช่ไหมล่ะ นี่
ไม่อยากให้เป็นไหมคะ
ง่ายๆเลย ถอดแหวนออกก็เป็นคนธรรมดาแล้ว
ทำได้เหรอไหมคะเจ้าพี่
ทำได้สิเราจะฝากแหวนไว้ที่ใครแค่นั้นเอง
ก็นั่นน่ะสิ
ถ้าแหวนหายนะ วุ่นวายแน่เลย
แต่กระหม่อมแทนก็ฝากได้
นั่งแทะไม้นั่นนะขนุนมานี่หน่อย มา ใส่ว่าสิพ่อทิ้งกัน
ใส่ว่าสิเลิฟเซ่เฮ
เออ
โอ้ดู
ฝากแหวนหน่อยฝากแหวนหน่อย
อย่าลืมชมนะครับ Love Say Hey ขาเป๋ข้ามเมือง คนละเรื่องแล้ว
แต่ก็ดีนะถ้าคนดู อ่ะฝากแหวนหน่อย ฝากแหวนหน่อย
เอาไปเป็นแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรถอดแหวนออกแล้ว
หายแล้ว
ตกงานซะแล้ว
อ่ะ ใส่แหวนสวมไปด้วยนิ้วชี้
อยู่ไหน
นิ้วชี้
อยู่ไหนครับ
นิ้วชี้ครับ
สวัสดีครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
และจะได้เป็นพระเอกเลิฟเซเฮไหม
จะเกลียดซะแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดเยอะๆเขาจะได้จำได้
เขาจะรำคาญเรานะ
สามคำเองจำง่าย
นะ
เลิฟเซ
ขาเป๋รักข้ามคลอง
แล้วมีคลองอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวช่วยคิดชื่อหนังให้ ชื่อหนังเซเฮแล้วอะไรดี เลิฟเป็นชื่อไทยมันต้องมีชื่อไทยด้วย Love Say
เลิฟเซ อยากรักให้ทักเฮ
อ๋อ Love Say น่ารักไหมรักเซ
เฮ้ย พูดอะไรกูไม่รู้เรื่อง
มาฟังไม่รู้เรื่อง
มึงพูดไม่ชัดอ่ะ
กูเนี่ยนะพูดไม่ได้
ดูถูกชื่อหนัง
หนังเรื่องอะไรอ่ะ
Love Say จังจังจังเอง
อะไรตังอะไรมึงก็ไม่รู้เนี่ย
จาก ให้ ทักทะเล
ใส่แหวนแล้วแอ๊ะเลยพูดไม่ชัดแล้ว
แหม
มีแหวนใส่หน่อยก็โชว์เลยโชว์ดิโชว์ดิ เดี๋ยวดู ว้า
นี่
ทำไมนิ้วกุดจังอ่ะ
นิ้วกูนิ้วกูกู
เป็นไรอ่ะ
นี่
เอ้า
กูเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เป็นไปเลย ไม่ รู้ตัว
ผมนั่งเป็นนานแล้วเนี่ยไหนลองยืนดิ
เยอะเนี่ย
โอ้โหจะยืนได้ไหมเนี่ย โอ้โหเป็นทั้งตัวเลย
มัน ต้องเป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นที่มึงนะ
ไป เป็นเรื่องแล้ว
โอ้มึงเอ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ยพระเอกเรื่องนี้เขาเป็นง่อยไง
ไป กู ไม่ได้อยากเป็นพระเอกเลยเนี่ย
ก็มึงใส่แหวนน่ะมันต้องเป็นอยู่แล้ว
โอ้ ใส่แหวนแล้ว มันจะต้องเป็นน้อยหรอ
ใช่
ก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง ไปคุยกับเขาข้างล่างเลย
มัน ไอ้ทำไมกระไดมันดูเยอะขั้นจังเลย
เหมือนเดิมแหละ
มันหลายครั้ง
มึงก็ก้าวขาลงมา
เฮ้ยกูมีสองขา
ก็ก้าวลงมาก็ปุ๊บปุ๊บก็ถึงแล้วเนี่ย
มึงให้กูตั้งเก้าขาเลยเหรอ
หมายถึงว่าเอาขาได้ก้าวไปข้างหน้า
โอ้โหกูเป็นตลกคงซื่อ
อ๋อ จะลงได้โอ้โห หนักแน่น ลำบากมากเลยไง
มันต้องกระโดดลง
กระโดดลงได้ป่ะ กระโดดทั้งตัวดิ
เลย
เอออยากหายเปล่า
ไป
ถ้าไม่อยากเป็นต้องถอดแหวนออก
ถอดแหวน
ต้องถอดแหวนออกด้วยเหรอ
เออถ้ามึงถอดปุ๊บ ไม่เป็นเลยง่อยอ่ะ
ต้องถอดออกเหรอ
ต้องถอดออก
ใช่ไงก็ต้องถอด
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทำไม
ถอด
ถอก
เนี่ย ลิ้นเป็นอะไรวะ
เฮ้ยลิ้นมันก็อย่างนี้แหละ
ได้ไหม
ถอดแหวนออก
ถอกอยู่
ถอดอยู่
พูดให้มันชัดๆเลยพูด
แต่ที่ว่านิ้วมันตุก
มึงก็ยืดนิ้วดิ
นิ้วมันงอ
เออนะยืดแล้วก็ดึงออก
โอ
ค่อย้ๆ
เฮ้ยมันถอกยากถอกเย็นยังวะ
ถอดยากถอดยาก
พี่บิ๊กถอกครั้งแรกมันเจ็บอย่างนี้ไหม
ไม่เคยมีแหวนใส่
พี่บิ๊กกู
ฮะ
ไม่เคยถอกเลย
ไม่เคยถอดเลยไม่เคยใส่แหวนเนี่ย
ไม่เคยเนี่ยเพิ่งจะมี ลงแรก
ยืดปุ๊บปึ๊ดดึงเลย กั้นใจถอดเลย
เฮ้ยมันจะไม่เจ็บแน่นะ
เราต้องกั้นใจถอดเลยออกมา
เฮ้ยตั้งใจถอก 1 2 3จะถอกแล้วนะเจ็บอย่างนี้เชียว โอ้ย พี่แบงค์วิธีไอ้นี่ไม่ให้ผมพี่แบงค์เคยถอกไหม
ก็เนี่ยเมื่อกี้ถอดให้ไปแล้วไง
โอ้ว่ามันถอกยังไงอะพี่
ค่อยๆไงเนี่ย
อ๋อค่อยๆถอก
แสดงว่าแหวนมันเล็กไปนะสิ
ใจมันติดข้อมือ
ติดข้อนิ้ว
เออนั่นแหละ ฉันโง่เอง
เออ
ข้อมือ
ใส่นิ้วที่ข้อมือ
เอ
มึงปัญญาอ่อนเนี่ย
ย อี
ออกไหมอ่ะ
เฮ้ย หายเลย
อ้าวก็ถอดแล้วก็หายไง
แหวนศักดิ์สิทธิ์เจียม
เดี๋ยวไปใส่อีกอ่ะ
แล้วใส่นิ้วอื่นได้ปะใส่
แล้วนิ้วชี้เป็นถ้านิ้วอื่นไม่เป็นละ
นิ้วอื่นไม่เป็นใช่ปะ
เออ
ดีครับ ผม จะมาร้องเพลง ฝากเพลงของผมเอาไว้ด้วย ผมเมธาฟ้าแวบแวบ ฝากเพลงไว้ด้วยครับ
เมธา
หลายท่านคงเห็น ผมเป็นตลก
คุณเมธา
แต่ต้องน้ำตาตก
ตลกกับเสียงดีนะ
ใครเห็นอกเราหน้า
ถือว่าเป็นตลกที่เสียงดีที่สุดในประเทศไทย
ขอชื่อว่า
ที่ดังๆเลยเมธาฟ้าแวบแวบ
อะไร พี่เมธาครับ
ผม
เดียวไม่เอาสวัสดีครับพี่
ไม่เจอ
เนี่ยพี่เมธาฟ้าแวบแวบ
ขับ
หลายปีแล้ว ฟ้าแวบแวบเลย
ขอลายเซ็นหน่อย
พี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
นี่
อะไรอ่ะ
ทุกคนทำให้เมธาทั้งเสียลุก
เป็นอะไรอะพี่เขาชอบพี่อะ
เดี๋ยวพิกเตอร์
ไม่ใช่ก็เมธาร้องเพลงอยู่
อ๋อมันรบกวนเก็บ
อ๋อ ชอบอ่ะคนชอบ
คราวหลังอย่าพูดแซงสิครับ
อ๋อ
ต้องขออภัยด้วยเพลงเมื่อกี้นี้เป็นแค่เพียงต้นๆเท่านั้น
อืม
อยากฟังเพลงของเมธา เข้าไปใน
อ๋อ
www.ec.jok.com
ผมหายว่า
เว็บอะไร ไม่โดนบล็อกไปแล้วเหรอ
ครับผมเพลงนี้เพราะครับ
สะกดยังไงชื่อเว็บ
คน อะไร
ชื่อเว็บสะกดยังไง
ชื่อเพลงน้ำตาตลก
อ๋อ
www.jok.jok.com ครับเมธาขำมุกตัวเอง เอาละเมธาขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวกลับไป แต่งเนื้อมาเพิ่ม
อ๋อ
ครับ
เอาไปแล้วครับไปง่ายครับ
ไปง่ายที่พวกมึงพูดเอง
โอ้โหไม่ทราบ
โอ้นี่ถอดง่ายนะเนี่ย
ไปซะแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้ใครมา
เมธาเข้ามา
เมธามาเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ถ้าดูคนนี้
ใครอีกอะ
บาตา
ไม่ใช่แล้วไม่มีแล้ว
ใครอ่ะอะไร
เออ
เฮ้ย
ก่อนอื่นนั้น
คาราบาว
ใช่เหรอ
สายันสัญญา
อ๋อ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์
พลาดไปนิดเดียว
แม่
รีบกลับไปไหน
ยังไม่วาย สายันขอโทษด้วยที่ไม่มี announcer มาพูดก่อน สายันจึงออกมาเลยขอขอบคุณพ่อยกแม่ยกที่มาจากบ้านป่าแดนไกลหลายสถานที่ด้วยกัน
โอ้ อ่า
สายันนั่งรถมาถึงก็ดึกเสียแล้วคุณพี่กลับบ้านดีๆนะครับสายันมาก็กลับกันเลยทีเดียว สายัน แวะเข้าปั๊มโอ้โหปวดใจจริงๆบางปั๊มก็ดีบางปั๊มก็ดีดี
ครับ
บางปั๊มก็ไม่ดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ สายันปวดท้องมาก
ครับ
เดินไปห้องแรกเลยเข้าไปอุ้ยมีน้ำแต่ไม่มีขัน
โอ้โห ครับ
ห้องที่สอง
ปั๊มเสนาใช่ไหม
มีขัน แต่ไม่มีน้ำห้องที่สามก็ดีครับมีครบทุกอย่างมีทั้งขันมีทั้งน้
อ๋อ แย่จัง
โอ้โห
จัดเลยดิ
ำจัดเลยครับ
เออ
สายันถกเลยครับนั่งเลยครับ
เรียบร้อยครับ
เสียดายไม่มีประตูครับ
อ้าว
ไม่เป็นไร
สายันต้องกล่าวขอโทษสายตาคู่นั้นเอาไว้ด้วย
แล้วมาดูไหมเนี่ย
ที่มาเห็นสายัน
แล้วทำยังไงล่ะไม่อายเหรอ
เรา คงไม่เจอกันอีก
ได้ล้างหรือเปล่า
อะไรนะ
ได้ล้างหรือเปล่า
ฮะ
ได้ล้างหรือเปล่า
อ๋อ ล้างสิ
หรือว่าอายแล้วเดินขึ้นรถเลย
อ๋อไม่นะครับ สายันเอาผลงานเพลงมาฝากท่านผู้ชมที่เคารพมาด้วยกันสองผลงานเพลงเพราะว่าแฟนเพลงทั้ง4คนนั้นมาขอเพลงกับสายันสัญญา
อืม
เพลงแฟนเพลงคนแรก มาขอเพลงกับสายันไว้แล้วเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ
โอ้โห
เพลงที่สองยืนใจลอยคอยแฟน
ครับผม
เพลงที่สามเสียงคุยเรียกนาง เพลงที่สี่สายันขายใจ
อืม
ในเวลานี้ตรงนี้สายันจัดเพียงสี่ผลงานเพลงเลยครับท่าน ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดขุยสายันครับ
โอ้โห เนื้อเป็นยังไงอยากฟัง
แต่ก่อนอื่น ฟังเพลง ที่สร้างชื่อสร้างเสียงกับสายันสัญญากร
ครับผม
มาเลยครับไก่ย่างวิเชียร
ไก่
ไก่จ๋า
จ๋า
ไก่จ้า
พี่โต้งไอทำไมครับ
โอ้ เก่งมากเลย ขอประทานอภัยตามมีปัญหา
ดนตรีผิด
ไก่จ้า
โอ้โหเป๊ะเลย
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
สุดยอดครับ
เป็นเสียงของคนร้องไห้
เพราะว่า นี่ท่าเต้น
ให้เจ้าน้ำตา เสียงนี้เป็นเหมือนคนปวดอุรา ควร ตบหน้าไป
โอ้โหไก่ ไม่ร้องต่อครับ
คงไม่ดังแน่นอน อาปากแล้วนึกถึงฉากที่พ่อปั๊มไม่ได้
ครับ
สายันนี่เป็นคนตลกจริงๆเลยเชียวสายัน เอากลับเอาบูกลับไปเล่นบ้านไหมครับ สายันขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
เออ ตายแล้ว
มาแค่นี้เหรอ
มานิดเดียว
มาแค่นี้
เอาไปแล้ว
ไปแล้วครับเป็นง่อย
เป็นพระเอกดีกว่านั่นแหละ
โอ้โห
เออรูปร่างสวยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอแล้ว
เออ
เป็นอะไร
เป็นอะไรอีกอะเป็นอะไร
เมิดไก่ไข่
เราเนี่ยมันแหน่
เราอะไร
จะเอาไหมเออ
ไม่เป็นไม่เปิดแล้ว
ไม่ใจอุ้ยขอโทษค่ะ
ฟังอะไรไปด้วยครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
อัศนัยเคียงข้างแม่สาวนาง
เฮ้ย เฮ้ยออก เฮ้ย ของจริงนี่หว่า ธรรมชาติก็จะไปขี่แล้ว
อัศนัย
บูโดน
เคียงข้าง
บูโดน
แม่สาวนาง สาวน้อย
ไม่ใส่
เห็นเยอะๆครับ
ฝากไว้หน่อย โอ้โห
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ถอดด้วยนะ เดี๋ยว นี่ทางนี้อ่ะ
ไม่ไร
บอกว่าไม่เล่น
ทั้งสามนางต่างคอยที่รัก
เอาสบาย ผีไก่อยู่อีกอะ
เป็นไรฮะเป็นไรเหรออ๋อเปล่า พอแล้วพ่อหนุ่ม
ตลกทั้งเมือง
ที่รักเต็มร้อยไม่นาย เมื่อสามคู่ โอเค สอน ราม โอ แส กู
สวัสดีครับ
ตา